ก็ดีใจเดะแบบมีคนแบบคือซุมเอื้อยเนาะ
อืม
โดย
มาหลิ้นมาหัวนำจั่งซี้แหม ก็ดีใจ
บ่เหงาเนาะ
อืม
แม่น บ่เหงา
มาก็ได้เสียงหัว
โดย
เสียงหัวรอยยิ้มว่าซั่นซะครบ
โดย
โดย <chuckles>
สุด
<laughs>
กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบาวศิลัดเบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่า YouTube ของบ่าวศิลัดบ่าวผู้ไทยคือเก่าทุกคนเลยมื้อนี้เนาะทุกคนบ่าวศิลัดก็ตอนนี้ก็อยู่ในเรือนเจ้าของเนาะก็เรือนของบ่าวศิลัดเองนี่แหละแต่ว่ามีภารกิจก็คือจะออกไปอ่าหาสาวโสดเฮาแต่ว่าอ่าสาวโสดผู้นี้ก็คือเพิ่นอยู่ตรงไร่ตรงนาเป็นหลักเป็นอ่าประจำเนาะทุกคนก็คืออ่าทางน้องน้ำฝนนั่นเองทุกคนเลย อ่ะหลายๆคนก็อาจจะรู้จักเนาะแต่สำหรับผู้ใดที่เข้ามาใหม่อาจจะบ่บ่รู้จักก็คือเดี๋ยวจะแนะนำอ่านิดนึงเนาะน้องน้ำฝนผู้นี้ก็คืออ่าสาวโสดเปิดใจหาคนคุยเนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดที่เข้ามาใหม่อ่าเพราะว่าอีกจักหน้อยหรือว่าบ่าวศิลัดแล้วก็อ่าสาวละน้อยจะออกเดินทางก็ออกตรงไหนตรงหน้าก็คือไปหาทางน้องน้ำฝนเพิ่นแหละทุกคนเลยอ่ะโอเคทุกคนเพื่อบ่ให้เป็นการศึกษาเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเว้าหลายก็เดี๋ยวมันเวลามันก็กินไปอีกทุกคน เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางแล้วก็ออกไปหาทางน้องน้ำฝนอยู่ทงไห่ทงนาคือเก่าทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราก็เข้าไปหาหรือว่าออกไปหาน้องน้ำฝนอยู่ทงไห่ทงนาเลยทุกคน สบายด
สำบายด
โดย
ี
สีบายดี
อ่า
โอ้ สบายดีทางน้องน้ำฝนเนาะ
มากันยิ้มใส่แล้วเนาะ
โดย <laughs>
ได้
<laughs> ผู้จบผู้งามคือเก่าอีกแล้ว
คือว่าคือว่าหว่านเสน่ห์ให้ตลอดเนาะ
โดย <chuckles>
บ่แม่นเดี๋ยวนี้อ่ะได้ต่อคิวกันมาบ่ผู้ลมนี่เนาะ
<laughs>
โด หลายอยู่เด้อ
ห่าน
แม่นบ่
<laughs>
<laughs> ห่านห่านเห็นบ่
อา หาเห็นบ่
เปิดเข้ามาแล้วก็เจอช็อตเลยทุกคน
หลายส่ำใดน้องหละ
ก็ หนูบ่ได้นับเนาะ ก็หลายพอสมควรเลยบัดนี้
หายสมควรเป็นจั่งใดความคิดมีคนฮักแพงหลายจั่งซี้นะ
อืมอือ ๆ
ดีใจเนาะแบบปลาบปลื้มเจ้าของบ่
อืม
บ่คิดว่าสิมีคนรักแพง
เออ
มีคนสนใจตัวหนูปานนี้เนาะ
แล้วว่า อืม
โดย เออๆ
ก็คือเขามาในส่วนหลายก็คือเขามาจีบบ่
ๆ
จีบก็มี ขอเป็นอ้ายรักพ่อรักก็มี
อืม
อืม หลายรูปแบบเนาะ
โดย
โดย
โดย โดย ตอบแชตทันอยู่บ่ทุกมื้อนี่
บ่ทันนะ <laughs>
เป็นห่วงอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวเนาะ
โดยบ่ทัน
<laughs> โดย
อ่าคันมีคนแชตมาหลายเป็นห่วงอย่างเดียวห่วงเรื่องโทรศัพท์เพิ่น
อื
เพราะว่าปกติมันก็อยากรวนๆอยู่แล้วเนาะ
ม
ค้างเลยบัดนี้
ฮะ
ค้างเลยบ่
อ่า
ค้างเลย
อา
อันนี้ค้างเลยให้คักทุกคนบัดนี้
โดยเออ
จนได้ขอโทรศัพท์แม่มาตอบ
โอ
โอ้้ อือ ๆ ๆ
เป็นจั่งใดคือว่าถึงฮอดขั้นนั้นเนาะมันหลายอีหลีแม่นบ่
หลายอีหลี
ป๊า
อืม หลักร้อยแม่นบ่น้องหล้า
อ่า ใน LINE น่ะ แปดร้อยแปดสิบแปดข้อความที่ยังบ่ได้ตอบนะ
ป๊า
<laughs>
<laughs> ใน LINE เนาะอันนี้นะ
แปดร้อย แปดสิบแปดข้อความ
โดย
โอ
โดย
ป๊า
เตอทุกคน
ได้ใดบัดนี้
เนาะอืม
เอฟ ซี สิบ่ถล่มทลายสิบ่บัดนี้
<laughs>
คือพิลึกแท้
คืออาจสิเป็นเคสแรกเนาะบาสิดัด
โดย
ที่หลายขนาดนี้ ปกติสาวโสดคนอื่นน่ะได้อยู่แต่บ่ส่ำของน้อง
แบบนี้ต้องอ่าต้องหาแอดมินแล้วแหละ
อืม
<laughs> มื้อวานนี้ให้หลานเป็นแอดมินให้เลย
หา
เออเออ
<laughs>
<laughs> ต้องให้แอดมิน
ๆให้หลานตอบแทน
แม่นเมื่อยแรงเนาะตอบตั้งแต่
ป๊
เออ
เที่ยงจนฮอดบ่ายสามคือยังบ่เบิดก็ให้หลานตอบแล้วหนูก็พักผ่อน
า ก็คือข้อความนี่แต่ละบุคคลบ่หรือว่าคนคนเดียว
อืม
ก็หลายคนรวม
ยกตัวอย่างคนหนึ่งมีจักข้อความอะคร่าวๆ
บางคนก็แบบห้าบางคนก็สิบกว่าจั่งซี้แหม
โอ้
โอ
ห้ลาย
โอ้ๆๆโดย
พิลึกแท้เนาะอ่าคือสิบ่ได้เฮ็ดหยังแหละแต่มื้อหนึ่งอะเนาะ
เฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดแม่นบ่
แม่น
ยามเรามานั่งอู้ตอบข้อความนี่พิลึกแท้ว่ะนั่งตอบบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ก็เฮ็ดเนาะแต่มื้อวาน
อืม
โดย
นี้ก็มันแบบมันแดดจ้าหั้นนะก็เลยแบบเออหยุดบ่ได้เฮ็ดหยัง
อืม พักผ่อนก่อนเนาะอืมแล้ว
แม่นแต่มื้อ
อืม
มื้อนี้เด้
นี้ก็เฮ็ด เอ่อ ตอนเช้าก็ ขวัด ขวัดถ่าน
โอ้
ผู้ใดขอทาน
อาผู้จบผู้งามแม่นบ่
อะ แม่พ่อแล้วก็หนูแหละหายถ่านหยังแหน่เนาะ
เออ
โอ้ยอยากมาเห็นตอนนั้นเด้เนาะทุกคน
<laughs> โดย
โอ๊ย
อา
โดย
อยากมาเห็นเพิ่น
เอาขอดแล้วแหละ
ขวัดแล้วแล้วก็เอาฟืนเข้าเตาหาก็แล้วตะกี้
อืม โอ้
ได้ได้จักซอกบัดเทื่อหนึ่ง
อืมๆ
สิบปลาย
สิบปลาย
สิบสองสิบสามนี่ล่ะ
อ๋อขวัดถ่านเอาฟืนเข้าเตา
เออ
โดย
ฮ้วยเฮ็ดเองแท้บ่นี่
เฮ็ดเองแท้อ้ายมาบ่ทันซื่อๆเดะ
ฮะ เดี๋ยวๆอาจสิว่าแท้เนี่ยก่อนเห็นในนี้ในแก้มน้องเห็นบ่
เออ เออ
เออ <laughs> อ่าเนาะทุกคน
เอออา
บ่ได้เบิ่งเนาะ
อาจจะเห็นเนาะ ดำๆเนาะสิมีรอยถ่านในในแก้มน้องเพิ่นน่ะ
อาเป็นหลักฐานให้เนาะ
อืมอือๆๆ
เออแต่ก็ยังงามคือเก่าอา
บ่เนาะเพราะว่าเราก็ต้องได้เฮ็ดเนาะนึกว่าไปซื้อเพิ่นซื้อเพิ่นก็แพง
โดย แม่น โดย
โดยโดย
อืมถือว่าเก่งสุดยอดเลยตัวน้อยๆทุกคนอืมขวัดถ่านเอาฟืนเข้าเตาอีก
<chuckles> แต่ว่าเรื่อง เรื่องข้อความนี่ยังตอบบ่เบิดเนาะ
แม่น
อืมอืม
อืม คิดว่า
ไม่น่าดะเนาะ
เคยคิดโอ๊ยรำคาญเด้จั่งซี้เคยคิดอยู่บ่
อือ บ่เคยคิดเนาะ
บ่เคยคิดบ่
อืม
ดีใจเดะ
บ่โอ
เออ
แม่น ดี้ใจแบบมีคนทักทายเข้ามาเนาะหนูก็
เออๆโดย
พยายามตอบซุคน
โดย
อืมอือๆ
คือแบบว่าเพิ่นเอ็นดูเราว่าซั้นซะเนาะ
โดย
อาก็ดีมุกดีใจที่ว่าเราแบบบ่รู้จักกันมาก่อนเนาะแต่เพิ่นว่าทักทายเข้ามาอ่าถามไถ่เราอะ
โดย โดย
ที่ว่าเพิ่นเอ็นดูในความเมตตาของเพิ่นเนาะอา
โดย
อืมๆและที่จำนวนทั้งเบิดเข้ามานี่เป็นจั่งใดการทักทายเพิ่นดีหมดทุกคนบ่
<chuckles>
ก็ <laughs> บ่ถึงขั้นว่าดีเบิดซุคนเนาะ อือ
อืมมี
ก็
อืม
ดีแหน่บ่ดีแหน่บ่
โดย
โดยโดย
อืมแม่นเนาะเพราะว่ามันก็หลายพอสมควรอ่าแปดร้อยแปดสิบแปดข้อความ
อืม <chuckles>
<laughs> เลขคืองามแท้เนาะ
ที่ว่ายังบ่อันยังบ่ทันตอบเนาะอันนี้
โดย
อื
นะ
โดย
มพิลึกแท้ทุกคน
เออ ได้คักอะดีทุกคนเลยก็ค่อนข้างที่แบบว่า ทักเข้ามาโอ้ลมพอสมควรเนาะ ไม่น่าเอฟ
โดย
ซี ทางเอื้อยบอกว่าทักไปหาน้องน้ำฝนนี่คือยังบ่ตอบเนาะวะ
มันหลายเกินเนาะ
อ่าก็อาจสิแบบนี้เนาะน้องละ
มีแบบนี้นะบ่
โดย
มีแบบอ่าทางน้องนี่คัดเลือกไว้อยู่บ่แบบอ่าจะเปิดใจคุยกับเพิ่นหั้นนะ
ยัง
ยังบ่
ยังบ่มีแม่นบ่
โดย แม่นจ้ะ
อืม
เออเออเออ
ก็ยังอยู่ในช่วงทักทายโอ้ลมกันอยู่เนาะ
อ๋อ
ทำความรู้จักกันก่อน
โดย
เพราะว่ามันก็ยังบ่โดนปานใดเนาะ
โดย
โดย
อา
อืมอืม
อือๆๆแต่สมมุติว่าทางน้องนี่เจอซะอีกคนหนึ่งเนาะที่แบบที่น้องเออคิดว่าคนนี้น่ะใช่สำหรับน้องหั้นนะน้องสิยกเลิกบ่ได้บ่การคุยเป็นโอ้ลมกับผู้นั้นหลายๆคนน่ะ
ถ้าให้คุยแบบคนรักก็คือจะต้องขอปฏิเสธเพิ่นเนาะ
อืม
ถ้าคุยแบบอ้ายรัก พ่อรักจั่งซี้ก็ลมต่อไป โอ้ลมต่อไปแบบถามไถ่กันปกติเลย
อาโอ
โดย
โดย
เคเนาะก็คือยกตัวอย่างก็คือแบบสมมุติว่าน้องเจอคนที่ใช่เนาะ
เออ
โดย
อาสำหรับคนที่มาจีบก็ขอปฏิเสธแต่สำหรับคนที่มารักรักแพงแบบน้องแบบอ้ายแบบลูกแบบพ่อแบบหยังก็อ่าคุยต่อกันได้เนาะ
โดย
แม่นจ้ะ
อาโอเคนั่นคือยกตัวอย่างไว้ทุกคนเผื่อน้องเพิ่นเจอว่าซั่นซะเพราะว่าจั่งใดก็ต้องมีหั้นแหละสักคนหนึ่งเนาะ
โดยอืมอืมอืม โดย
ถ้าว่าสิมาลุยคุยบัดเดียวเลย <laughs> บัดเดียวคนหนึ่งก็สิบ่ได้ดอกอาก็สิเป็นไปบ่ได้เนาะทุกคน
แต่ก็ยังโดนอยู่ ลองเบิ่ง
อายังโดนอยู่ก็แม่นต้องใช้เวลาคุย
โดยโดย อืม
อ่าก็ให้เข้าใจเนาะ
<laughs>
โดย
ว่าซั่นซะ
เอาจั่งใดคือเห็นไก่น้อยบัดนี้
อืมๆๆ
ลูกรัก
อ
ลูกรัก
<laughs>
าเลี้ยงไก่น้อยบ่นี่
แม่น
อาเต้อเบิ่งแหน่ทุกคนไก่น้อยเพิ่นนะ
ใส่โชว์ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งดูหะเป็นแนวใดไก่น้อย
ยกขึ้นมาโชว์เบิ่งดูไก่น้อยโอ
อืมมันคือรู้แท้มันเป็นแนวใด
้
ตาบอด
<laughs>
<laughs>
<laughs> บ่โอ้ไก่น้อยตาบอดบ่
โอ้คิดว่ามันรู้ อ้าวคือว่ามันบ่ได้คือว่าตามอันนี้
โดย
เออคือยังว่าเมินอยู่
ซะ
มันบ่ค่อยเห็น มันฟังเสียงเดะเวลามันจะไป
อืม
โอ้พังเสียงเอา
แม่น
มันสไตล์มันคือคนเราเนาะแบบแบบบอดแบบว่าบ่บ่หลับตาหั้นนะเอิ้นน่ะ
โดย โดย
เออๆๆโอ้เนาะ
อื ม
กำลังเพาะเลี้ยง
<laughs>
เออ
โอ
เวลา
บ่รู้ว่าทางอื่น้มีบ่ที่
เวลามากินข้าวกินน้ำเด้ซะ
ก็ มันก็เดาเดาเนาะ ก็
ตอบได้มั่ว
แม่น <laughs> โดย
ถูกก็กินบ่ถูกก็บ่กินเนาะ อืมอือๆ
เออๆๆๆแต่ว่ารู้เนาะไก่นี่
แม่นจ้ะ เพราะว่าเป็น เอาออกจากแม่ก็มาเลี้ยงเองจั่งซี้
อืมอืมๆๆเห็นว่าเพิ่นก็นอนอยู่ทุกคนเลย
อืม เบิ่งอันหนึ่งก็เป็นตาแพงอยู่เนาะว่าแล้วก็ได้
เออ <laughs>
อาเบิ่งท่านอนของเพิ่นคือสิแบบเออคนนี้แหละคือเจ้าของเนาะอยากอยู่นำเจ้าของผู้นี้หั้นนะในความรู้สึกของเพิ่นนี่คือผู้นี้แหละสิดูแลเราได้เพิ่นว่าสิประมาณนั้นหรือว่าเพิ่นอาจจะคิดว่าเออผู้นี้เป็นแม่เราก็มีเนาะ
โดย <laughs>
<chuckles>
อา
อยู่
โดย
แพงมันอยู่บ่
อยู่นำแล้วสบายใจ โอ้ย แพงแหละเนาะ
แพงบ่
มา
อืม
อืม
ถามซื้อบ่ขายเดะนี่
บ่ <laughs> ว่าสิลองถามชื่อจักหน่อยตัดแล้ว
มีตัวเดียว <laughs>
<laughs>
บ่ขายเนาะ
<laughs> โดย
อืมอือๆ
มีตัวเดียวเดะตาบอดนี่
เออๆโดย โดย คือมื้อนี้อยู่นากับไผมื้อนี้
เอ่อ มื้อนี้กับพ่อแม่แล้วก็หลานสาวหลานชาย แล้วก็อ้ายมาเอาฟืนเข้าเตาเนาะ
อืม โอ้
อ๋อ
โอ้ อือ ๆ โดย ๆ กินข้าวแล้วมื้อนี้
มื้อนี้
ยัง เอาฟืนเข้าเตาแล้วยังบ่ทันได้กินข้าวเลย
โอ้ ทีนี้ก็สิสองโมงแล้วเนาะ ยังบ่ทันกินข้าวอยู่
โดย
แฮ่งโตน้อย
<laughs>
<laughs>
ได้หยังได้เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
อืม น่าจะแกงกบอีกอะ เพราะว่า
อืม
อ้าว
หมาหากบมาให้ ความแต่กี้
หึ ไปหาหมา
หมา แม่น
บอกไป
แบบเอ้า
อ๋อ <chuckles>
เราลง หมาลงห้วยเนาะ เพราะว่าใกล้ใกล้
อืม
อืมอือ
ริมห้วย
ๆ
แล้วมันแบบไปซอกหา หาแล้วก็คาบขึ้นมาให้อีก
ข้ามให้เจ้าของ
บ่
แม่นจ้ะ
ป๊า
โอ้ ตาอยากได้แนวมันแท้น้องหล้า
ค้ำคูณเอิ้นนี่เลี้ยงเลี้ยงบ่เสียข้าวสุกเนาะ
เออ โดย มื้อเช้านี้ได้สามตัว
แบบนี้นะ
แกงกินแล้ว
บ่
โอ
แม่น
เฉพาะหมามาให้หั้นใด
้
แม่น มื้อ มื้อเช้านี้สามตัว แล้วก็
โอ้
ตะกี้อีกตัวหนึ่ง
อื
อา
ม
โอ้ หมานี่เนาะ
โอ้ยอยากเห็นหน้าหมาตอนนี้เนาะเป็นจั่งใด
<laughs>
อ๋อมันมันบ่เคยได้บ่เคยเห็นเนาะจั่งซี้หั้นนะ
เออ
อ๋อ
ส่วนหลายมีแต่มัน
คือเพิ่นได้แล้วเพิ่นคาบขึ้นมาให้
คาบได้กินเองส่วนหลาย
แม่น
โอ
คาบขึ้นมาให้
้
ส่วนหลายมีแต่ว่าคาบได้กินเองเนาะส่วนหลายเนาะ
โดยๆแม่น
อืม
นี่คาบให้เจ้าของมันก็เวลาเฮ็ดเจ้าของเฮ็ดแล้วมันก็ได้กินนำอยู่บ่
ก็แบ่ง
แบ่งเนาะ
เออ
อืมแสดงว่าเพิ่นอยากกินสุกหั้นนะ
<laughs>
<laughs>
เพิ่นอยากกินสุกเลยคาบให้เจ้าของมาให้
โดยเออ
โอ้โอ้โอ้ถือว่าค้ำคูณเนาะหมาตัวนี้โอ้
โดย
โดย
โอ้โอ้เป็นตาอยากได้แนวว่าซั่นน่ะเนาะ
อืม อะ กลับเข้ามาสู่เรื่องเปิดใจเนาะ
อืม
โดย
คนที่ทักเข้ามาน่ะเป็นหนุ่มทางใดที่ว่าหลายที่สุด
ไทย
โอ้หนุ่มฝั่งไทย
มีแต่ไทยเลยบ่
แม่น
แล้วต่างประเทศเดะน้องหล้า
อืม
มีอยู่บ่
ก็อย่างเช่นคนไทยไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ
ก็มีเนาะ
ก็มีโดยมี
อืมอือ ๆ ๆโดย
อืม
ๆ คือเพิ่นก็ อ่า ทักเข้ามาโอ้มาลมเนาะ แต่ว่าทางน้องก็ยังตอบบ่เบิดว่าซั้นซะ
โดย โดยยังไม่
<chuckles> หลายเกินเนาะ เอ
โดย
อ่าก็เห็นเคสนี้เคสแรกเนาะพิลึกคนทักทายเป็นจั่งใดที่ไปที่มาคือว่าหลายแท้
อ โดย
ก็ช่วงนั้นเกิด drama ขึ้นเดะอ้าย แบบ YouTube เอาเฟซสาวโสดไปขาย เอา LINE สาวโสดไปขายจั่งซี้แหม โอ้แมงไหม้อะ
อืม
อ๋อ
หนูก็เลย
อืม
อะ เปิดขึ้นช่องสาวบุญเปียงเลยเนาะ
ก็คือมีอ่าช่อง
โดย
YouTube
แม่น
อืมอือ
เอาเฟซเอา LINE น้องนี่ไปขาย
ๆ
แม่น
อืม
ยกตัวอย่างเนาะสมมุติว่าอ้ายอยากได้เฟซนี่ของสาวน้อยสาวน้อยนี่ขายให้
จ้ะ โดย โดยแม่นจ้ะ
เออ โอ
อ๋อคันคัน้บ่ให้เงินแล้วก็บ่ให้เฟซจั่งซี้แม่นบ่
โดยประมาณนั้น
โอ้ โอ้ๆ
ก็เลยตัดปัญหาเนาะ แจกในช่องเลย
โดย โดย
อื
อา ทุกคนเลย
มเฉพาะจั่งว่าแปดร้อยแปดสิบแปดข้อความเนาะทุกคน
<laughs>
บ่แปลกตัวนี้เนาะทุกคนอืมอือๆโอ้
ก็ เออ โดย อันนี้ก็คืออาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าเพิ่นทักเข้ามาหลายแรงเนาะ
โดย
เออ
เพราะว่าส่วนหลายเนาะ
ก็ชี้แจงว่าซั้นซะทุกอย่างเนาะ
อืม เพราะว่าส่วนหลายนี่มันจะเป็นแบบคัดเลือกให้หั้นนะแต่ว่าอันนี้ก็คืออ่าบ่ให้เกิดดราม่าเนาะว่า
โดย
โดย
ซั่นซะแล้วก็มันสิมีความเสียหายกับตัวน้อง
โดย
อีกเทื่ออีกว่าซั้นซะ
โดยแม่น
อ่า ก็คือแจกไปเลยก็ให้น้องนี่คัดเลือกเอาเองบัดนี้
อืม
โดย
อ่
โดย
<chuckles>
า <laughs> ก็เป็นอย่างที่ดีอีกเนาะทุกคนเนาะ
<chuckles>
อ่า ก็คือให้น้องเพิ่นเลือกเอาเอง
โดย
เพราะว่าคนที่จะเข้ามาก็คือคู่ชีวิตของน้องเพิ่นเนาะ
อืมแม่นๆ
ก็ให้น้องศึกษาเบิ่งเองหั้นนะ
โดย
โดย
อ่า โอเคโอเคทุกคน
คือที่ว่า อันที่ผ่านมาก็มีแต่ว่าแจกทางหลังไมค์เนาะ และก็มี เอฟ ซี เพิ่นหลายหลายคนก็ อ่า บางคนก็เม้นหั้นนะ ว่าเป็นหยังคือบ่แจกในช่องเลย มีอิหยังเบื้องหลังบ่อ่า
มีลับลมคมในบ่หรือว่าใดๆแหน่ ส่วนหลายจะว่า
อ๋อ
โดยคือหนึ่ง
จั่งซี้หั้นนะ
โดย
ที่ว่าเมื่อก่อนเนาะ เป็นหยังเมื่อก่อนสาวโสดก็แจก อ่า หน้าช่องเลย
โดย
และมีแต่พวกโรคจิตว่าซั้นจ้ะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาวิดีโอคอลเข้ามาแล้วบ่รู้ว่าเออ
รัวๆเลยหั้นนะ
เปิดอิหยังให้เบิ่งแบบนี้หั้นนะ
โดย แม่น
มีอยู่บ่น้องหล้า
ก็ยังบ่ทันมีที่แบบว่าเปิดหยังให้เบิ่งเนาะ
อืม อือ ๆ ๆ
ก็มีแต่แบบว่า เออ คือน้องบ่ว่างเนาะ แบบ
โดย
โทรมาคือมื้อน่ะ มัดผัก
อา
มัดผักอยู่กับแม่ โทรมาวิดีโอคอลมาก็เห็นเพิ่น เพิ่นก็เห็นว่าหนูบ่ว่างเนาะ หนูก็เฮ็ดมัดนั้นมัดนี้อยู่
โดย
อ่า หนูก็บอกเพิ่นไปว่าหนูบ่ว่างเดะ อ่า ขอวางสายก่อนได้บ่ เพราะว่าบ่ว่าง
โดย
เพิ่นว่า เอ้า มือก็มัดไปปากก็เว้าได้ เพิ่นว่าซี้
เอ
<laughs>
หนูก็รู้สึกแย่เดะ
อเออ
เอาจริงนะแบบ
โดย
เพิ่นบ่เข้าใจคำว่าหนูบ่ว่างคุยเนาะ
เข้าใจคำบ่ว่างเนาะ
อืม
ก็
แม่น
อือๆ ๆ
แม่นอยู่มือเฮ็ดไปปากบ่ได้ก็มันต้องใช้สมาธิในการเฮ็ดเนาะ
โดยแม่น
บางทีเราเฮ็ดไปเว้าไปนำบัดเวียกจักฮอดไสฮอดยาก็บ่รู้ก็มีเดะ
โดย แม่น <chuckles>
โดย
อ่าให้เข้าใจ
บางทีอันน้อยอันหลายเดะซั้นเนาะ อา
อืม
โดย <chuckles>
<laughs> โดย ๆ
ก็บ่ว่างก็ว่างเนาะ
โอ้ย ก็เนาะ
บ่ได้ว่างก็คุยกันก็สิคุยอยู่หั้นแหละ
อืม
โดย
อ่าทุกคนเนาะก็มีอยู่เวลาว่างก็บ่แม่นว่าสิบ่ว่างตลอดเนาะ
อือๆโดย
โดย
อ่า
โดย แต่ว่าตั้งแต่เปิดใจมานี่ก็ยังบ่ทันมีแบบว่าคนที่แบบทางน้อง อ่า น้ำฝนนี่สิตัดสินใจโอ้ลมกับเพิ่นเนาะ
โดย ยังยัง
อา ยังมีแต่ว่าเบิ่งไปก่อนเนาะ
โดย
หลายหลายคนก็
ต้องใช้เวลา
แต่ก็
ต้องใช้เวลาเนาะ ต้องให้เวลาเป็นเป็น
โดย
อ่า บทพิสูจน์ให้
แม่น
อ่า
โดย
ทุกคน
อา อา ๆ
เวลานี่แหละสำคัญที่สุดเนาะทุกคนเนาะ
โดย
ทุกคนต้องมีเวลาอีกว่าซั้น <laughs> คันบ่มีเวลาก็สิเป็นไปบ่ได้เนาะ
โดย แม่น
อื
ๆ คือหลายหลายคนเพิ่นก็ถามเข้ามาเนาะ
มๆๆๆ
ก็คือแบบว่า อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็ข้องใจหั้นนะว่าเป็นหยังผู้จบผู้งามคือว่ามาเป็นแม่ร้างน้อยเพิ่นว่า อ่า ก็อยากให้น้องนี่ชี้แจงให้เพิ่น
อืม
อ่า สักเล็กสักน้อย ว่าเป็นหยังสาเหตุคือแบบ เออ อายุยังส่ำนี้แล้วเป็นแม่ร้างน้อยหั้นนะ
อืม แต่ก่อนเนาะหนูเรียนอยู่
โดย
ก็พ่อแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละสองคน
โดย
แล้วหนูก็ต้องได้ออกเรียนมาเฮ็ดนาปีหนึ่ง
โดย
พอออกมาเฮ็ดนาได้ปีหนึ่งแล้วก็แบบศึกษาดูใจกับ อ่า อดีตเนาะ <chuckles>
โดย
อ่า กับผู้บ่าวซะว่าซั้นเนาะ
อา
อาๆ กับผู้บ่าวนั่นล่ะ
อ่ากับผู้บ่าวซะ อืม
แล้วก็
โดย
ตกลงกันว่าโอเคเป็นคู่ชีวิตกันจั่งซี้
โดย
แล้วก็แบบพออยู่กันไปแบบโดนโดนเนาะ ก็
โดย
โดย
ทางน้องก็แบบมาเฮ็ดเวียกอยู่พี้แหน่ เพิ่นบัดเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ
อืมอือ
อืม
ๆ ๆ
อืม แล้วทีนี้ก็ด้วยความแบบว่าเรา มีหยังบ่ได้ค่อยคุยกันเนาะ เออมันก็เกิดความบ่เข้าใจกัน
โดย
เออ
โดย
ง่ายง่ายก็มันก็ระเหยระอายเนาะ
คืออ่า
จางไป
โดย
ก็คือความหมายของน้องก็คือออกเรียนมาเฮ็ดนาช่วยพ่อแม่
โดย
อ่า สองมาก็คิดว่าอยากได้ผู้มาช่วยอีกเนาะ อีกแรงหนึ่ง
โดย แม่น
ก็เลยตัดสินใจ
โดย
อ่า เอาคู่รักคู่ชีวิตเข้ามาเนาะ
โดย
โดย
อ่า ก็คิดว่าเพิ่นนี่จะค้ำจะคูณว่าซั้นซะ
อื
<laughs> ตรงซะเนาะ
ม
อ่า คิดว่าสิอยู่กับอ่า
โดย
กันไปจนเฒ่าจนแก่
โดย
โดย
แต่มันก็เป็นแต่ความคิดเราเนาะ
อืม
อ่า นี่แหละ
เนื่องจากว่ามันก็แบบว่าเราอยู่ห่างไกลกันเนาะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วความที่แบบว่า
อืม
เออ บ่เชื่อใจกัน บ่ไว้ใจกันเนาะ หรือว่าบ่เข้าใจกันว่าซั้นซะ
อืม
โดย
อา
พออยู่ห่างกันไปมันก็จะระเหยระหาย ระอายเป็นอากาศไปแล้วบัดนี้
โดย
ความ
โดย
โดย
สัมพันธ์หั้นนะ
อา
อ่ะ ก็มีราย
จากรักเต็มร้อยเนาะ ก็สิลดเหลือลงมาทีละนิดทีละหน่อยหั้นนะ
อืม อีกคนไปอยู่บ้านนอก อีกคนไปอยู่ในเมืองหั้นนะ
โดย เออ
โดย
มันก็สิแตกต่างหรือว่าอาจจะหลิ้นจะเที่ยวหรือว่าอาจพบคนใหม่ใหม่ใหม่ไปเรื่อยเรื่อยหั้นนะ
อา
มันก็มีการเปลี่ยนแปลง
ๆโดย
โดย
อ่า เพราะว่าคนคุมอยู่บ้านเนาะ <laughs>
<laughs> อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุเนาะอ
อ่า
โดย
า ทุกคนเนี่ยก็อยากให้เข้ามกเข้าใจเนาะ
นี่แหละ คู่ชีวิตมันก็มีแบบผิดพลาดบ้างหั้นแหละ
อา
ก็เป็น
โดย
โดย
ธรรมดา หลายหลายคนก็มีหั้นแหละ บ่แม่นว่าบ่มีเนาะแต่ละคน
อืม อือ ๆ
อืม
ก็เลยกลับมาเปิดใจในรอบนี้เนาะ
โดย
โดย
อ่า ก็อยากให้แบบ แบบว่าอยากให้โอกาสตัวเองว่าซั้นซะเนาะ ที่ว่าเจอคนดี
โดย
ๆ เนาะ คนที่แบบว่าในอนาคตต่อไปเราสิพึ่งพาอาศัยได้ว่าซั้นซะเนาะ
โดย
อ่า นอกจากพ่อจากแม่เราแล้วเนาะ อ่า ทุกคนเลยก็อยากให้มองแบบว่าในแง่ดี
เปิด เปิดโอกาสให้ตัวเอง แล้วก็เปิดโอกาสให้หนุ่มหนุ่มที่เคยผิดหวังมาจากหญิงอื่นซะเนาะ
โดย
โดยอา
อ่า ก็มาแก้ไข ต่างคนต่างมาแก้ไขเรื่องในอดีต
โดย
อ่าถ้าคิดว่าเจ้า
โดย
อ่า แก้ไขสำหรับให้น้องฝนได้ เจ้าก็เข้ามาโอ้ลม
โดยแม่น
อ่า ว่าเจ้าจะเป็นได้บ่หั้นนะ
โดย
แบบว่าคู่ชีวิตแบบมั่นยืนหั้นนะ
แมงไหม้
นั่นแหละหวานงามเกินหั้นแหละ
<laughs>
อ่า
<laughs> แม่ แมงไม้ก็ต้นตอมเนาะทุกคน
ไม่
อ่า
ปานนั้นว่าบ่ให้หนุ่ม ๆ แบบว่าทักเข้ามาได้หั้นนะ
อืม
โอ
คิดว่าเป็นดอกไม้มันก็มาตอมเลย
้อา
<laughs>
อ่า
<laughs>
บ่ถึงขนาดนั้นน่ะหวาเนาะ
แมงไม้แมงไม้มามักตอมดอกไม้ซ้ำเนาะ ดอกไม้ไม้อันนี้
โดย คือแบบว่าหลาย
อืม
ๆ คนเนาะ มีแต่ว่า เอฟ ซี แบบว่า โอ้ น้องน้ำฝนนี่ยิ้มก็งาม ว่า เออ การลมการจาการเว้าอิหยังก็ เออ ดี เพิ่นว่า
แม่นบ่
แม่น
อื
<chuckles>
ๆ มีแต่คำชมเนาะ
ม
อ๋อ
ก็คือหลาย ๆ เคสที่เราไปถ่ายทำมาน่ะ ส่วนใหญ่ก็สิมีทั้งคำติแหน่ อ่า คำชมก็บ่หลายเนาะ แต่ว่าของน้องน้ำฝนนี่คำตินี่บ่มีเดะในช่องเอื้อยนี่
อ๋อโดย แม่นบ่อ๋อ
มีแต่ว่าคำชมเนาะ ที่ว่าน้องนี่ยิ้มหวานเออ
ญ้องยอว่าซั้นซะ
อยากโอ้อยากลมนำว่าซั้นซะ
อ่า งามบ่พอบ่เลือกเวียกเลือกงานอีกหั้นนะ
โดยดุหมั่นขยัน
แบบว่างานสวนงานหยังอ่ารวมรวมหั้นแหละ
อ่าประมาณนี้แหละ อ่า
อ๋อ
อืม
เพิ่นก็ชื่นชอบในตัวน้องว่าซั้นซะ
โดย
โดย
ก็คือจั่งใดเนาะ อ่า มื้อนั้นเนาะ พอดีทางอ้ายนี่เข้าเล่น YouTube เนาะว่าซั้นซะ
โดย
เห็นชื่อหลินหลินหั้นนะ
อืม
<chuckles>
เป็นจั่งใด
อา ตั้งช่องยูทูบบ่
แม่น
อ
อืมตั้ง
หนูเพิ่งตั้ง
า
มาโดนแล้ว
โอ๊ย หว่างสี่ห้ามื้อคืนหลัง
สี่ห้ามื้อบ่เพราะจั่ง
อา
แม่น
ว่าเห็นเด้งขึ้นมาหั้นนะ
โดย คือเฮ็ดเกี่ยวกับหยังบัดนี้เนาะ
อ๋อ เกี่ยวกับ สิ่งแบบในเรือนครัวเจ้าของนี่ล่ะ
เออชีวิตประจำวันเนาะเนาะ
แม่น ชีวิตประจำวันว่าเออ
เออ
แต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่หั้นนะ
อื
โดย
เออ
ม
เออก็คือเปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเองเนาะ
ผู้ติดตามเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้
ก็เจ็ดสิบกว่าคน
เจ็ดสิบกว่าคนก็
เออก็ถือว่าไวเนาะ
โดย
ถือว่าไว
หาก็ตั้งได้สามสี่มื้อแล้ววะ
ได้แจกช่องเอาไปให้อยู่บ่
ยัง
ยังบ่
อืมอือๆ
ยังบ่ได้ฝากช่องกับจากช่อง YouTube ท่านใดเลย
เออ เออๆเอาเอาโทรศัพท์มาบ่นี่
อืมอยาก
โทรศัพท์บัตรสะละง่องอยู่เถียงพู้น
โอ้ <laughs> ให้เพิ่นพักผ่อนก่อนบ่
งอนเงาะหรือว่าเมื่อย
โดย น่าจะเมื่อย
อืม
<laughs> โดยอ่า
ย้านว่ามีมีเอาศัพท์มาเราจะถ่ายแล้วก็เราจะ
มีแต่ของแม่ ยืมของแม่มาก่อน
อ่าลองโชว์เบิ่งดูเนาะ
ชื่อช่องเจ้าของหั้นนะ
เบิ่งก่อน
โดย
สิแนะนำให้เพิ่นเข้ามาติดตามบางทีแบบทางทีมงานน่ะเพิ่นก็บ่มีเวลามาเนี่ยนะก็ให้เพิ่น
เพื่อว่า
โดย
เบิ่งเข้าเบิ่งในช่องทางน้องเองก็ได้หากัน
แม่น บางทีเพิ่นคิดฮอดคิดถึงเนาะ
อ่า
อ่าทุกคนเลย
เพราะว่าทางทีมงานก็ไปหลายบ่อนว่าซั่นซะ
โดย
เน็ตหนูก็ยังบ่ได้เติมเลยเครื่องนี้ ของแม่
อืมเน็ตก็เบิดเนาะบัดนี้ <laughs> เอา
เน็ตก็เบิด ใช้เน็ตฟรีตอบแชตแทน
แต่โทรนี่ก็สิบ่ได้เนาะ
อ่ะๆทุกคนเลย มีแต่แชตเนาะคันว่าโทรกับข้อความเสียงเสียงบ่ได้
หมุน หมุนเลยเอื้อย ให้เบิ่งบ่ได้ซ้ำบัดนี้
โอ้ใส่หาเบิ่งดูบ่ได้หมุนติ้วๆ
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวอ้ายสิเปิดนี่ให้ซะเปิดฮอตให้เด้อ
<laughs> ยากอ้ายอีกเนาะ
<laughs>
อ้ายสิเปิดฮอตให้บ่เป็นหยัง
เพื่อว่าให้เพิ่นอ่าเข้ามากดติดตามให้เนาะเป็นกำลังใจให้ว่าซั่นซะ
อืม โดย
อ่าเฮาก็
เห็นบ่รหัสเข้าได้บ่บัดนี้
<laughs> จั่งใดโซเบิ่งเนาะ เอฟซี
เดี๋ยวยังหมุนอยู่
ฮะ
<laughs>
สัญญาณบ่แรงบ่หรือว่าแนวใด
อ้าวเนาะ
เดี๋ยวแชตเด้งก็ค้างอีก
ต้องอ่าให้เวลาสักหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
เป็นจั่งใดน้องหลามักถั่วมักแตง
อืม
ใหญ่แล้วบ่
เป็นหมากเป็นผลแล้วบ่
หมากแตงเป็นแล้ว
อ
ขาย
กินื
ม
นำแล้ว
โอ
บ่
้
โดย
เออคือถือว่าโอ้ปลูกผักปลูกหญ้าขายหารายได้เข้าตัวเองเนาะแต่ละมื้ออ๋อถือว่าบ่ธรรมดาเป็นสาวโสดนะวัยกำลังน่ารักแต่
โดย
ตัวน้อยๆเนาะเฮ็ดได้ทุกอย่าง
ว่า อืม
บ่เลือกอีก
โดย
อืม
โอ้ เลือกก็อดตายแหล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> เราเลือกบ่ได้
<laughs>
เราเกิดแบบนี้เนาะ
อืม
โดยอ่า
นี่ เดี๋ยวหนูเปิด
ใช้เบิ่งดูโซ
เราเลือกเกิดบ่ได้
แสง
ดู
แต่เราเลือกที่ที่จะเป็นได้เนาะ
โดยแม่น
โดยอ่า
อ่าเลือกที่จะเป็นเลือกที่จะเฮ็ดได้ตอนนี้
ใช่น้องละยังยับเข้ามาใกล้ๆเออนี่เด้อทุกคนเด้อสื่อช่อง
เห็นบ่
YouTube ของน้องเนาะใส่เบิ่งเอ้ยจับเบิ่งดูใส่ทุกคนนี่เด้ออ่าผู้ติดตามได้เจ็ดสิบแปดคนเนาะอ่า
นะ นี่แหละ
ฮอดแล้วอะ
วิดีโอก็หกรายการทุกคนเด้อ
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใช้
<laughs> อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องเนาะเพื่อว่าให้น้องได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกคนเลย
นี่นะทุกคน อ่าลินลินเนาะชื่อ
โดย
โดย
อ่าลินลินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกคนสบายดี
อืม อันนี้คือชื่อดินเนาะ
โดย
อ่าโอเคอ่ะทุกคน
อ่าชื่อดินกระมวลทุกคนได้ชื่อแท้กระมวล
ชื่อลินลินชื่อแท้ก็น้ำฝนบ่
<laughs> อ่า
โดยแม่น
ฝนลินเนาะว่าซั่นซะ
โดย
<laughs>
<laughs> มันจะเกี่ยวมาจังซี่ได้บัดนี้
โดย <laughs>
โดยโดย
อืมๆๆๆ
อ้าวเนาะมื้อนี้กันเนาะได้มาหาทางน้องก็เป็นเวลาล้นนานแล้วเนาะบาสิดัด
อ่า โดยทางน้องก็ได้ทำการแจกทางที่อ่าทางช่องให้เนาะ
อืม
โดย
เพื่อว่าเอฟ
โดย
ซี คนใดแบบฮักแพงน้องอยากเบิ่งน้องแต่ละมื้อแต่ละวันหั้นนะเฮ็ดหยังแหน่ก็เข้าเบิ่งได้อ่า
โดย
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 ชื่อช่อง YouTube มันก็ลิ้นจุดแล้วก็ลิ้นเนาะ
โดยแม่น
อ่าประมาณนี้
โดย อ่า
ลองค้นเบิ่งทุกคนถ้าผู้ใดค้นบ่เห็นก็ทักทายมาเดี๋ยวเราก็สิแชร์ลิงก์ให้
โดย
โดย
เพราะมันแชร์ลิงก์ได้อยู่
อ่า โดยก็ประมาณนี้เนาะ
อ่าโอเคสำหรับขอบอ่าก็ขอบใจทางน้องน้ำฝนมื้อนี้ที่มานั่งอบรมกับทีมงานเราอีกในมื้อนี้เนาะเพราะเราก็
โดย
โดย
มาแล้วก็หลายเทื่อเนาะ
โดย
สองสาม เทื่อแหละน้องก็ต้อนรับดีอ่าสัมภาษณ์ดียิ้มยิ้มให้ตลอดว่าซั่นซะ
<laughs> โดย
<laughs>
อ่าอารมณ์ดีตลอดมายามใดก็อ่า
โดย
ก็ดีใจเดะแบบมีคนแบบคือซุมเอื้อยเนาะ
อืม
โดย
มาหลิ้นมาหัวนำจั่งซี้แหมแบบดีใจ
บ่เหงาเนาะ
อืม
แม่น บ่เหงา
มาก็ได้เสียงหัว
โดย
เสียงหัวรอยยิ้มว่าซั่นซะครบ
โดย
โดย <chuckles>
สุด
<laughs> โดย
อ่าก็มาขอบใจเนาะเดี๋ยวนี้อ่ะมื้อนี้เราก็สิขอตัวกลับก่อนโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาลิ้นนำใหม่เนาะ
โดย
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 โดยอ่าสบายดี
มาช่วงหมากโมเป็นหมากเด้ออ้าย
อ่ะ
สบาย
โดย
สบายดีเอ้า
ดีเด้อ
ส่งมาเป็นหมากเนาะ
ชวนงูเป็นหมากบ่
<laughs>
อ๋อเดือนใดได้เนาะหานเห็นบ่บ่แนวกินเลย
บ่อยากจบคลิปแล้วบัดนี้เนาะ
<laughs> อีกจักเดือนน้องหลาหมากมูเป็นหมากนี่ฮะ
อืม
กำลังเริ่มใหญ่
โอ้
กำลังเริ่มใหญ่วะ
อีกบ่โดน อีกบ่โดน
ไวๆนี่เนาะ
แม่นไวไวนี้
เอ อเห็นบ่ทุกคนว่าเรื่องกินแล้วโจะไปอีกเลย <laughs> ยาวไปอีกเลยเด้เนาะเออเลยอ่ะสบายดีอีกรอบเลย
อืม เหมือนเหมือนเฮานี่เห็นแกกินจั่งใดบ่รู้ว่าแล้วแนวใด
โดยสบาย
โดย
น้องหล่ะ
ดีโดย
โดยสบายดี
โดย